แฟนๆแห่ยินดีเตรียมเป็นแม่ลูกสอง เป็นนักแสดงนางแบบที่หายหน้าหายตาออกไปจากวงการบันเทิงสำหรับสาวเทย่าที่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นนางแบบโฆษณา ตั้งแต่อายุ 11 ปี จนทำให้ในปี พ.ศ. 2541 เทย่าได้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรก 303 กัว ก้าอาฆาต ร่วมกับนักแสดงวัยรุ่นชั้นนำอีกหลายคน ของทางค่ายไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ทำรายได้ 28 ล้านบาท โดยเธอรับบทเป็นน้ำแข็ง ซึ่งในเรื่องนี้เธอยังได้ร้องเพลงในหนังอีกด้วย จนทำให้เธอมีผลงานเรื่องยุวชนทหาร เปิดเทอมไปรบตามมาทางด้านผลงานละคร เธอยังมีละครเรื่องปริศนาทางช่อง 7 แสดงร่วมกับเจษฎาพร ผลดีเป็น ท่านชายพจน์และพอภัทรพล หลังจากนั้นเธอได้ออกจากวงการไป เพื่อกลับไปศึกษาต่อระดับ high school ที่สหรัฐอเมริกา เธอยังมีผลงานเป็นนางแบบปกเซเว่นทีน โฆษณา และถ่ายแบบที่สหรัฐอเมริกา รวมถึงได้ test หน้ากล้องในหนังฮอลลีวูดเป็นระยะระยะ เทย่ากับสามีนักฟุตบอล ชื่อดังมิก้าชูนวลศรี ล่าสุดหลังมีทายาทคนแรก น้องมีล่า ไปเมื่อกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว และล่าสุด คุณแม่เทย่าก็ออกมาโพสต์ข่าวดีลงใน Facebook เตรียมจะเป็นคุณแม่ลูกสองเร็วๆนี้ โดยได้โพสต์คลิปวิดีโอเผยภาพอัลตราซาวด์ของลูกค่ะ โดยมีแฟนๆ และคนในวงการเข้าไปร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามค่ะ